มาต่อที่ข้อ 3 นะครับ คำพิสูจน์สูตรเซตเหมือนเดิมนะครับ ข้อ 3 ของเราคือวงเล็บ A intersection กับ C ลบด้วย B union D dot เท่ากับวงเล็บ A ลบ B วงเล็บปิด intersection กับ C ลบ D นะครับ วิธีการพิสูจน์ของเราก็จะ ทำเหมือนเดิมนะครับ คือตั้งฝั่งซ้าย ก่อนนะครับ เราไปสรุปฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายของเราลอกมาเลย A intersection กับ C ลบ B union D นะครับผมทำเหมือนเดิมทุกครั้งเห็นว่าตัวอย่างที่นำมาใช้เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากการดำเนินการลบให้เป็น intersection นะครับ กับ เห็นไหมจาก B union D ก็กลายเป็น B union D complement นะครับผม จากนั้นใช้กฎเดอมองกองครับผมกระจาย complement เข้าไปในวงเล็บสีเหลืองของเรานะครับ จะกลายเป็น B intersection B complement intersection กับ D complement นะครับ จะเห็นว่าโจทย์ บรรทัดล่าสุดใช่ไหมมันเป็นการดำเนินการ intersection หมดเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถเปิดวงเล็บได้หมดนะครับ พอเปิดวงเล็บปุ๊บเราก็จัดรูปใหม่ จัดกลุ่มใหม่ให้เหมือนกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ A มาคู่กับ B นะครับ C ไปคู่กับ D นะ พอเห็นแบบนี้เห็นไหมวงเล็บสีเหลืองเราก็จะเปลี่ยนจาก intersection B complement กลายเป็น A ลบ B นะครับ วงเล็บสีฟ้าก็กลายเป็น C ลบ D นะจบการพิสูจน์แล้วเห็นป่ะแค่นี้เลยครับการพิสูจน์ของเรานะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ